สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ยามแลงๆ พี่น้อง ยามค่ำคืน บ่แม่นยามแลง เปิดภาพมากะย่างไตไก่พี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว สู่ลูกสาวกิน แม่เพิ่นเป็นผู้ตำเนาะ เพิ่นซอยแล้วเพิ่นกะมาหมักย่างให้เฮามาเบิ่ง มื้อนี้กะไปปากซ่อง เข้าในเมืองแหละพี่น้อง กะไปสั่งสังกะสี มื้อนี้งานกะหยุดเนาะ
ไปเซ็น
ไปสั่งมาแล้วกะเซ็นนั่นแหละ ไปถามบริษัทเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเซ็นได้อยู่ว่าซั่น มันบัดหาได้กะจั่งเอามาจ่าย แต่กะเลยตกลงเอา เขาจะมาส่งหว่างค่ำนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ลืม หว่าง 2 โมงนี่แหละ เพราะว่าเฮากะไปเก็บเงินประกันภัยมาแล้วกะเนาะ ลืมถ่ายซะ มูลค่าเด้อพี่น้อง สังกะสี แล้วกะเหล็ก มีเหล็กอีก แล้วกะมีน็อต แล้วกะมีพวกกรอบข้าง แล้วกะมีกันสาด กะ 13 พี่น้อง 13,700 กับ 20 บาท 13,720 บาท แล้วกะจ่ายไปนะ แล้วก็ 3,700 เนาะ แล้วก็ยัง 10,000 บาท หาใช้นำหลัง เงินโตสิมาจ่ายค่าแฮงนี่ เอานำหลานเด้อพี่น้อง 6,000 แม่ดีแทคบ่ได้ถ่ายบ่เฮ้ย นำหลานสาวน้องไอเล่ ผู้มาแต่ไทยนั่นแหละ ผู้ท้อง ผู้เฮาขึ้นไปตอนขอนั่นแหละ เพิ่นให้มา 10,000 เนาะ และคืน 4,000 มาให้ค่าซ่าง มาแล้วก็หาจ่ายทีหลังอีก มา มาพี่น้อง เมนูตำหมากถั่วป่นกบ แล้วก็ย่างไตไก่ แกงหน่อไม้แต่มื้อวาน ซุปเห็ดบดเช้านี่ของป้าดำ
มาเด้อท่านผู้ชม
ตำหมากถั่ว มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอาหารแลง กับครอบครัวพ่อดีแทค อยู่เถียงนาพาสุขคือเก่า
เห็ดกะทิมันยังห่างออกเลย
โอ้ ยังนางสาวน้อย
มันต้องเห็ดที่กว่านี้ อ่าฮะ ตัวใดเบิ้ง มันเก่งฮะ
ดีใจบ่บัดนี้ ได้อันนั้นล่ะ
เฮ็ดยังมัน
อ้าว
คนภาษากระหอง
ก็ดีใจบ่บัด
อืม
วันนี้ตีหนึ่งตีสองก็ บ่ได้ลุกมาแล้วบัดนี้ ที่ฝนตกก็ตีหนึ่งตีสองก็ลุกมาเสร็จ
เอาแล้วเจ้าสิเอารถไปจอดไหน
อืม
เอาแล้วรถจักรเจ้าสิเอาไปจอดหม้องนี้
โอ้ยก็ได้นั่น รถไถพอสิมาพี่มัน
เจ้าสิเอามาเข้าในเถียงนี่
คนเฮาต้องก้าวไปทางหน้าเนาะพี่น้อง เฮ็ดปีละน้อย ถึงสิได้บ่หลายก็เอาปีละน้อยไป
ปีหน้า ได้หยังบ่
เออก็มีนะเฮ็ดก็มีเงินก็เฮ็ดไปทีละน้อยจังว่า เฮ็ดส่ำมีใครกูเฮาไป บ่สร้างบ่เฮ็ด เอาเงินบ่หลายเฮาก็เฮ็ดส่ำเฮามี เมื่อบ้านว่า งัวถ้าแม่ตาย3โตพี่น้อง งัวทึกบักใหญ่กับงัวแม่แล้วก็งัวน้อยตัวหนึ่ง
มันเป็นหยัง
บ่ได้เงินพอกีบ จะไม่เป็นหยัง
เป็นมือเดียวตาย
บ่มีเงินถอยได้แห่งเต็กพี่น้องเอ้ยบ่มีแห่งซ้ำคนเฮานั่นนี่เนาะ
มันบ่หมายเว้ย
หัวก็หมายแล้ว
เอา โคมไปก่อนจ้ะ เจอกูอยากมาขิงหน่อยเอ้ย หยาดกระปากแล้ว เอาไปตั้งไหน
ทุกข์แห่งกระเต็ก คล้ายๆแบบเสียดายแล้วก็ได้ มันจะบ่ได้เข้าตู้ป่ะ
เป็นอาหารเป็ด
บ่ทันเป็นหยัง
แซ่บ มันขันสมกับโอเคขันสมกับอัน
ผักพริก
ผัก เพราะเขาวันเนี่ยมันไม่แซ่บผัก
ก็แซ่บเนาะ
มันหนึ่งมันไม่เละพวก ถึงป้าว่าจะห้องไป มันเลยเละ
นั่นไงจะบอกว่าเจ้าหนึ่งเบิด
อืม มันกระป่นกบมันก็สุดยอดตรงนั้นแล้ว
ไม่ใช่อันนี้บอกแค่นั้น
ดอกแค่ต้นนั้นโอ้ยเสียดายแม่
มือเพชร
แม่มันไปฮักโพะไว้โพะ
ก็ยันบ่ใหญ่บ่เลย
บ่ใหญ่ เจ้าฮักต่ำเนาะงามบ่ได้
งัว แต่รีบบางรายยังงัว มันหยอกกันแบบนี้เวลากูนอนน่ะเจ็บเบอร์สาม
เหนือเอาก็ในห้องกู บักซ่องกับบักฟัง
เบิ้งเบิ้ง
ผู้เสียชีวิตนะ แล้วไปอยู่นำแม่แล้วได้ไปเนาะ
ไปทำงานนำแม่แม่ แม่เอาผัวอยู่ไทย
อืม
อยู่หลายปีแล้ว
น่าจะปี
แม่มึงเอาผ้าไปว่าซะ
ถ้ามันไหนอะปะจ๊ะ
อยู่เป็นยังสภา
มึงก็แนมเบิ่งบ่เห็น บ่เห็นนะหั่นเนาะ
สมปวด สมมากองบีบมะนาวเลย
มื้อวันหยัง หึ
มันผุด
มันชื่อเหรอ
ชื่ออะไรหักแล้ว เขาลืมเหรอ คือ12มันซุกมันเจบาน
เดือนล่าน่ะเดือนยังวะ
อืม โอ้โห
พฤศจิกายนอยู่ ล่างเป็นยังไง พฤษภาบ่ นี่นั่นเหรอ
จะเขาเอาบัตรใดเข้ามาเจอ บัตรหิน เปี้ยนะห้าชนะเนาะ ตัว ทีมยิ่งนะเขาอันหลักเอามอปลายลงนำหิน ไปแล้วเนี่ย
ใช้จูอะไรที่มึง
เราเตรียมเขาไปแล้วบุกแข็งแรง
เข้าไปเยอะ
ฮอดนั่นแหละ มันเต้นกันเต้นน่ะเดี๋ยวไปไกลนะไปหาเมือง
เข้าไปเยอะ
แต่กูอยู่ป.4 ป.5อยู่กูเตะบานนะ ใส่ฉินนะเตะ เพิ่งก็ผู้ชายอะ
เขาก็เจอหักห้องเขาแหลมเวลาเขาเจ็บสวงเขาเจอ
อืม เป็นว่าขาแข็งขาสิหัก
ม่วนน่าจะผ่อนอยู่ป.4 ป.5เตะกับผู้ชาย ใบและใบอะไร ผู้ชายนะไพ่ปะบักหักบ่ลูก ลูก เนี่ยพอเท้า ใส่ชินและจังจะเลยแหละความหนาผู้ชายเลย <laughs> โมผู้ชายนั่นลม <laughs> ทักกันเร็ว
ตะกี้สมัยตะกี้มันก็ม่วน
เห็นมาแกล้งแล่นเลยเจีย
บ่แม่นสิ
ยังคือมาแกงเลย มันแบบ
บ่แม่นสิแข่งขันกันหาเงินนะนี่ อยู่แบบชนบท บ่ทันมีน้ำไฟ โทรศัพท์
ยังคือแกงเลย
มาแกงแล่น
แข่งเกือบแล้ว
แกงแล่น ผักหวานแกงใส่กัน แกงถือแล้วก็
โอ้ยหมักหล่อเรื่อง
ให้ไปแล้ว ให้ยายแปร ให้ที่จะมอนอ่อน มาแอบไปจ้า
เอามาแล้ว อืมอืม
เบิดจะบอก
คุณดู
อืม สุกละเขาเปลี่ยนค่ายแห่ง
มาไปได้ข่าวว่ารถชนครัวพี่น้อง
โอ้ยตั้งแต่6 โมง
แต่6 โมง
โรลิโวส้นครัวสีสว่างใต้
เขามาสองคัน เหลือคันสีขาวคันทางหลังน่ะบริตามคันทางหน้าตาม
อืม
เขาซ้อนเขาอีปิ้วอัน ใกล้มากนะ
บอกว่า
ถ่ายคลิป จากบ้านนะบ่หัว ขอเบิดสองใหม่เลย
เขาบอกหมดผมมา
น่ะ
เมาป่นกบบ่ ขออภัยเลยพี่น้องเด้อ คันให้ยายแปร หมุนเบิดเลย
บืน คือสิได้ขึ้นหลังคา ได้มุง
บ่ได้ออกยังหน่อยนะบังเอิญนะ
ก็จะแล้วเนาะ
อืม
6 เมตร
อืม
3สวรรค์ สองมื้อนะ งาน
เจ้าเป็นเทปูนเจ้าเป็นเทปูนค่ะ
ทันได้เท งานมันทางค่ำ ยามแลงบ่เป็นหยังหรอก ใจด้วย
ฮัลโหล
ว่าแล้วว่าสิบ่หับโทรไปหาผัวก็บ่หับเลย
กำลังกินข้าวแลง
บ่ได้
มาได้
บ่ได้ยินเนาะ
โอนไปแล้วเด้อบัญชีนั่นเงินนั่น
โอนเท่าไหร่น่ะ
ก็ได้ก็120 บาท
140บ่
มาเด้อมาเด้อ
140บ่
เออก็
ตั้งค่ะ
ส่งเขาห้องบอกพี่พุทธนั่นเด้
อืม อืมอืม
ส่งให้แล้วสลิปนั่นห้องบอกพุทธนั่น
เออเออ
เด้อ ปน
120
140
120 120
120อืม
70,000มาเด้อปนกบเด้อ
โอเคโอเค
กินเผื่อได้กินเผื่อได้โอ้ยว่ามาน้ำลายแตกได้พันครบอยาก
อืมป่นกบชุบเห็ดบดมาเด้อ
อ่า
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ
อืม
มา
ใส่กบได้ป่นชุบเห็ดบดน่ะก็แซ่บแซ่บ
สุเพชรบดก็สิแซ่บ
โอ้ยมึงว่าอ้างบ่ได้ทอน
อีดำเห็ดแซ่บแซ่บนะ
อืม แว่งกันอยากอยู่เห็นแล้วลงนั่นโอยขาดเลยว่ะไปลงห้าง
เข้าตู้มา บ่มีบ่อยู่ไทย
บ่มีแล้ว
อ้าว
ตลาด
มีก็มีกับกบกบกับกบเลี้ยงเฮ้ยอยากมันบ่อยาก
อันนี้กบแพง
กบเอาจับเอาในน้องเขาแล้วมีตัวใหญ่น้องเขา
กบบ้านเฮายังวะกบมันยังเขาโอ้ยมีมันต้มมันมีแต่ตัวใหญ่ก็ยังบ่กินเนาะ
อืม อืม
มันก็ต้มกินเรื่อยๆอยู่มินก็หักมันบ่อยากกบบ้านเฮา
อืม
ครับ ยายๆนะคะ คนโทรไปหาบ่พูดกันว่ะคือบ่หับมาว่าเบิ่งโทรไปหาทอนก่อน
มาเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
ช่องพลอยแทงกันเด้อป้าลุงสบายดี